ครับผมสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ ก็ ห่างหายกันไปหลายอาทิตย์เนาะ ก็กลับมาเจอกับผมนะครับ ก็วันนี้ผม มีผาสั่นตอกนะครับ ผาสั่นตอก 80 เซนนะเป็นผาสั้นนะครับ ผาสั่นตอก ก็ มีนาๆหลาย ๆ ท่านสั่งเข้ามานะครับ นะสั่งเข้ามาแล้วก็ ถามเรื่องราคามั่งของแถมมั่งอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายเลยนะครับว่า ถ้านาๆท่านใดสั่งเข้ามาก็คือ จะได้ หน้าผานะครับ เป็นผาสั่นตอก1อันนะครับ เป็นไกสแตนเลสนะครับ ไกกล่องสแตนเลส นะครับ ไกกล่องสแตนเลส แล้วก็ นี่ครับลูกดอก นะครับ ลูกดอก5มิลนะครับ เป็นลูกเหล็กนะครับ5มิล ความยาว 50 เซนนะครับ แล้วก็ยาง1คู่ นะครับ ยาง1คู่ อันนี้จะเป็นยางอ่อนนะครับ ยางนิ่ม นะครับสำหรับยิงหนูโดยเฉพาะนะครับ ถ้ายางยิงปลาก็จะหนาหน่อย อันนี้จะเป็นยางสำหรับยิงหนู นะครับ เหมือนกันครับ สองชุดนี้ นะครับก็ของแถมเหมือนกันนะ ปืน1ลำนะครับ ไก่กล่องสแตนเลส ลูกดอก2ลูกนะครับ ความยาว 50 เซน นะครับ เชือก พร้อมกับ ยางนะครับ เชือกพร้อมกับยาง จะสังเกตเห็นว่า ทำไมอันนี้ ผูกยางสำเร็จ หรืออันนี้ทำไมไม่ได้ผูกยาง เหตุผลคือลำนี้ครับลำนี้ ลูกค้าเขา request ให้ผม test ให้ดูนะครับ ให้ test ก่อนส่ง นะครับ เดี๋ยวหลังจาก ช็อตแรกนี้ปุ๊บเดี๋ยว ตามผมไปดูตอน test อีกทีนะครับ ก็คือลูกค้า request ให้ผม test ให้ดูนะครับ ส่วนอันนี้ ที่ผมไม่ผูกก็คือผมต้องการให้ น้าๆไปลองเช็ค ความตึง ความหย่อนของยางเองนะครับ แต่ถ้าผมผูกไปแล้วผมตัดไปแล้ว เผื่อยางมันสั้นเกินอย่างเงี้ยครับ เผื่อน้าๆไม่โอเคบอกอุ้ยยางมัน ไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะให้แบบยกชุดไปนี้แบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้นาๆไป ผูกกันเอาเองนะ จะเอาตึงเอาหย่อน แล้วแต่กำลังเลยครับ วิธีการผูกก็ไปหาดูในคลิปเลยครับ วิธีการผูก ยางกลม นะครับ ก็ชุดนี้นะครับสองตัวนี้จะเป็นของลูกค้าก็คือจะจัดส่ง นะครับ จะจัดส่งก็เลย ผมก็เตรียมแพ็คเตรียมกล่องเตรียมอะไรแล้วแต่ตัวนี้จะต้องไป test ก่อนนะไป test ให้ลูกค้าก่อน ก็ หลายๆท่านอาจจะอยากรู้แล้วว่า ชุดนี้ ราคาเท่าไหร่ นะผมบอกได้เลยว่า ตัวนี้เป็นไม้สัก นะครับไม้สัก งานไม้สักดูจะสี อึมครึมหน่อยนะสีเข้มๆหน่อยเพราะไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ว่า โดนใช้งานมาแล้วนะมีการทาสีมีการ เคลือบอะไรมา ต่างๆนานานะครับกว่าจะถึง การแปรรูปครั้งสุดท้ายเนี่ย นะสีของเนื้อไม้ก็จะเปลี่ยน นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นการแปรรูปไม้ครั้งสุดท้ายแล้วครับนะเอามาแปรรูปซ้ำ นะ แต่ถ้าเป็นไม้สดไม้ใหม่ที่ไม่โดนการย้อมสีก็จะ ออกเหลืองๆทองๆอ่อนๆหน่อย นะ ก็ อย่างที่บอกครับ ไม้สักไม้ประดู่นะครับไม้สักไม้ประดู่นะผมปล่อยอยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทก็คือ นี่ครับอุปกรณ์ของแถมอย่างที่อธิบายไปนะลูกดอก2ลูกยาง1คู่นะไกกล่องแตนเลส แล้วก็ ฟรีจัดส่งครับฟรีจัดส่งแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม100 บาทนะครับผม หรือนะท่านใดจะสั่งลูกดอกเพิ่ม นะครับลูกดอกอาจจะแบบเอ้ย2ดอกกลัวไม่พอ นะเดี๋ยวยิงเข้าป่าหายไป หาไม่เจอ นะถ้าสั่งลูกดอกเพิ่มก็ ลูกละ50 บาทครับ นะความยาว50 เซนลูกดอกก็เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก็จะเป็นเงี้ยงแบบเหมือนเงี้ยงยิงปลานะครับ ผมว่าถ้าผมตีแบนเจียแบนผมกลัวมันจะ หักกลัวมันจะ ไม่โอเคนะ ก็เงียงหลังก็ประมาณนี้ครับเตี้ยๆหน่อย นะเกี่ยวยางได้เหมือนกันครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองสั่งงานเข้ามา ลองเอาไปใช้ดูเพราะว่าช่วงนี้หนูก็เริ่มชุกชุมนะครับช่างหลายๆท่านก็ ทำ กันออกมาเยอะ นะ ท่านใด ยังไม่มีไว้ไปครอบครองก็ นะสั่งกันเข้ามา โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะไปดู ผมเทสปืนกันดีกว่า นะแต่ลูกดอกผมจะไม่ใช้ลูกใหม่นะครับอันนี้ผมชุบน้ำมันแล้วเดี๋ยวผมจะแพ็คลงกล่อง เดี๋ยวผมจะใช้ลูกสำรองครับแป๊บนึง ลูกสำรองก็จะเป็นลูกเก่าครับ นะลูกที่ผมเคยใช้ยิงอยู่อันนี้ติดติ๊กเกอร์ท้อนแสง นะ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาส นะผมหาโอกาสตลอดแหละ <laughs> หาโอกาสตลอดเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปดูสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะ สติ๊กเกอร์ท้อนแสงสีขาวสีแดงนะเดี๋ยวผมจะแถมให้ไปด้วย นะเอาไว้ติดกับลูกดอกอย่างนี้ครับให้วิบวับวิบวับกันไปเลย นะครับ ยิงเข้าป่ายิง เข้าภูไม้เนี่ยไม่ต้องกลัวหายนะครับแต่อย่ายิงไกลนะยิงไกลหายแน่ นะเดี๋ยวผมจะ ลองไปหาซื้อตามร้านสติ๊กเกอร์นะครับนะร้านเครื่องเขียนแล้วเดี๋ยวผมซื้อมาเดี๋ยวผมมาตัด สัก1ไม้บรรทัดนะครับ1ฟุตนะขนาดเท่ากับไม้บรรทัดเลยเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เดี๋ยวจะโอกาสหน้าเดี๋ยวท่านน้าสั่งเข้ามาเดี๋ยวผมจะ แถมติดกล่องไปให้นะครับพอถึงเวลาก็ จะได้ไม่ต้องไป กังวลว่าเอ๊ะ ไปดิบๆเพียวๆเดียวๆอย่างนี้เดี๋ยวเอ๊ะไปยิงแล้ว ลูกดอกจะหายนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเทสปืนกันดีกว่า นะครับตามไปเลยครับ ครับนะก็ตอนนี้ก็ถึงหมายครับถึงหมายแล้ว นะครับถึงหมายมาเทส ปืนยิงหนูให้ลูกค้าแล้วครับ นะหมายอยู่ไม่ไกลครับอยู่หลังบ้าน นะครับ <laughs> ขำๆครับ ก็เดี๋ยวเรามาเทสให้ลูกค้าดูนะขออภัยด้วยนะผม ถ่ายมือเดียวนะครับเดี๋ยวดูตอนใส่นะครับ นะ นิดเดียวครับ ใส่ง่ายๆครับ นะครับมือเดียวก็ใส่ได้ นะครับเป็นไกนิ่มครับ ยิงออกก็ไหล ใส่ง่ายๆครับไม่ต้องดันแรงครับ นิดเดียว นะครับ ขออนุญาตขึ้นยางครับ โอ้ยลำบากแท้นอ ขึ้นยางมือเดียว ทุลักทุเลหน่อยครับนะฮะ ก็ระยะ นะครับเดี๋ยวผมจะยืนบนไม้นี่เดี๋ยวผมจะเดินนับก้าวก็ประมาณ1 2 3ประมาณนี้ครับเพราะว่าสารตอกยิงหนูไม่ได้ยิงระยะไกลครับ สมมุติถ้าหนูอยู่อย่างต้นกล้วยต้นเล็กนู่นครับ นะ ผมเชื่อได้เลยนะหลายๆท่านอาจจะยังไม่ถ้าเป็นปืนสั้นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นปืนสั้นแบบนี้ผมเชื่อได้เลยว่านะหลายๆท่านอาจจะ ยังไม่คิดที่จะยิงนะถ้าอยู่อย่างต้นกล้วย มันก็ต้องสั่น เขย่าตอกจนกว่ามันจะมาให้ใกล้ที่สุด เอาระยะแบบเผาขนกันเลยทีเดียว นะครับก็ประมาณนี้ครับประมาณ3 ก้าวที่ผมยืนนะครับ นะ ก็เดี๋ยวลองเทสให้ลูกค้าดูนะครับ นะ อันนี้การเล็งนะขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลเลยนะครับ ก็จะอันนี้ก็เฉียวหลัง นะครับเดี๋ยวผม โอ้ไม่ถนัดจริงๆครับ เดี๋ยวผมลอง อีกทีหนึ่งครับ จะบอกว่าปืนไม่แม่นผมว่าคนยิงอาจจะไม่แม่นก็ได้ครับ ทุลักทุเลหน่อยขึ้นยางมือ นะกะด้วยสายตาตัวเองเลยนะครับ ใครถนัดยังไง หาจุดเล็งของตัวเองเลยนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็แรงระดับหนึ่งครับ ผมจะบอกว่ายางที่ผูกไปให้เนี่ยครับคือผมซื้อมา1 เมตรนะครับซื้อมา1 เมตรผมตัด4ท่อนท่อนละ25 เซน นะครับ ก็จะผูกได้ ยาง คู่หนึ่ง4 เส้นก็จะผูกปืนได้2 ลำ มันยังอ่อนอยู่ครับนะเดี๋ยวเจ้าของปืนก็ ให้เจ้าของปืนเขาไป ผูกมัดรัดตึงกันอีกทีนะครับ จะชอบ ตึงชอบหย่อนก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ก็ ปืนยิงหนูสั่นตอกครับผม80 เซนนะไม้สักไม้ประดู่ 1,500 นะครับของแถมก็ อย่างที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ครับ นะ ก็ฝากไว้แล้วกัน นะท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ add ไลน์ add เบอร์โทรกันเข้ามานะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ